วิเคราะห์ก่อนเกมพรีเมียร์ลีก ลิเวอร์พูลปะทะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ศึกแดงเดือด หงส์แดงปะทะผีแดง การแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดตกค้าง เกมบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์ ศึกแดงเดือดระหว่างหงส์แดงลิเวอร์พูลที่ฟอร์มกำลังร้อนแรง เปิดแอนฟิลด์รับการมาเยือนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แข่งขันกันในคืนวันอังคารที่ สิบเก้า เมษายน เวลา สองนาฬิกา โดยสามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ทาง ทูพรีเมียร์ฟุตบอล เอช ดี หนึ่ง และ สอง สถิติที่พบกันล่าสุด ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แมนยูไนเต็ดพ่ายกับลิเวอร์พูล ศูนย์ประตูต่อห้า ในศึกพรีเมียร์ลีก สภาพความพร้อมของลิเวอร์พูลเพิ่งเอาชนะแมนซิตี้ในศึก เอฟ เอ คัพรอบรองชนะเลิศไป สามสอง เมื่อสุดสัปดาห์ ส่วนผลงานในลีกบุกไปเสมอกับแมนซิตี้ สองสอง ทำให้ตอนนี้ยังรั้งรองจ่าฝูงของตารางมี เจ็ดสิบสาม คะแนน สภาพความพร้อมในเกมนี้ของเจอร์เก้นคล็อปไม่มีปัญหาผู้เล่นติดโทษแบนหรือได้รับอาการบาดเจ็บรบกวน พร้อมลงสนามทั้งหมด นำโดยอลิสงเบเกอร์ผู้รักษาประตู กองหลังเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ เจอร์มาติฟ เฟอร์คิวฟันได แอนดรูโรเบร์ตสัน กองกลาง จอร์แดนแฮนเดอร์สัน ฟาบินโญ และเตียโกคาทาร่า ส่วนแนวรุก โมซาลา ซาดิโอมาเน่ และลุยดิอาร์ตนำทัพในเกมนี้ สภาพความพร้อมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ผลงานในลีกล่าสุดตามตีเสมอสองครั้ง ก่อนเฉือนชนะนอริชไปได้ สามสอง ทำให้ตอนนี้รั้งอันดับ ห้า ของตารางมี ห้าสิบสี่ คะแนน สภาพความพร้อมของเกมนัดนี้ราฟ รังนิกกุนซือใหญ่ของทีม จะหมดสิทธิ์ใช้งานลูค ชอว์ เฟร็ด สกอตต์แม็กโทมิเน่ และเอดิสัน คาวานี่ ที่ยังมีปัญหาการบาดเจ็บรบกวน ส่วนผู้เล่นรายอื่นพร้อมลงสนามนำโดย ดาวิด เดเคอา ผู้รักษาประตู กองหลังอเล็กซ์ เตเลส แฮร์รี่ แม็กไกวร์ ราฟาเอล วาราน เดียโก ดาโล กองกลาง เนมันยา มาติช พอล ป็อกบา บรูโน่ แฟร์นันด์ แนวรุก แอนโทนี อิลังกา คริสเตียโน โรนัลโด และเจดอน ซานโช นำทัพในเกมนี้ ลิเวอร์พูลผลงานกำลังร้อนแรง ไม่แพ้ใครในทุกรายการมา แปด นัดติดต่อกัน แต่ผลงานในช่วงหลังๆเสียไปถึง เจ็ด ลูกในรอบ สาม เกมหลังสุด ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องกลับไปแก้ไขต่อไป แต่ผลงานโดยรวมยังคงยอดเยี่ยม เกมนี้ก็หวังจะคว้า สาม แต้ม เพื่อตามไล่จี้แมนซิตี้ต่อไป ต้องระวังกองหน้าอย่างโรนัลโดที่เพิ่งยิงแฮตทริกในนัดที่ผ่านมา ส่วนฝั่งแมนยูผลงานในเกมล่าสุด เกือบจะแบ่งแต้มกับนอริช ดีที่คริสเตียโนโรนัลโดมายิงประตูชัยได้ การมาเจอกับหงส์แดงที่เล่นในบ้านได้อย่างแข็งแกร่ง อาจเป็นงานยากของฝั่งผีแดง โดยปัญหาหลักๆของแมนยูคือการเสียประตูเกือบทุกเกม และแผงหลังที่ยังมีข้อผิดพลาดต่างๆ ถ้ายังไม่ปิดจุดบอดตัวเอง ก็อาจจะเจอทีเด็ดทางเจ้าบ้านก็เป็นได้ คาดการณ์เป็นเจ้าบ้านที่คว้าชัยชนะได้ ลิเวอร์พูลจะชนะแมนยู สองประตูต่อหนึ่ง ราฟ รังนิกยอมรับเขายังไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับการประกาศแต่งตั้งเอริกเทนฮากเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ยืนยันว่าตนโฟกัสอยู่ที่การคว้าอันดับสี่ในศึกพรีเมียร์ลีกเท่านั้นตามการรายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์ ปีศาจแดงใกล้จะได้นายใหญ่คนใหม่เต็มทีโดยมีรายงานว่าพวกเขาสามารถบรรลุข้อตกลงกับ เอริกเทนฮากเฮดโค้ชของอาแจ็กได้เป็นที่เรียบร้อยเหลือเพียงแค่การประกาศอย่างเป็นทางการเท่านั้น อย่างไรก็ตามรังนิกได้ปฏิเสธที่จะพูดเรื่องนี้กับผู้สื่อข่าวโดยยืนยันว่าตนให้ความสำคัญกับเกมที่เหลือในฤดูกาลนี้มากกว่า ระหว่างการแถลงข่าวก่อนเกมที่จะพบกับลิเวอร์พูล ผมไม่รู้เหมือนกันนี่เป็นปัญหาของสโมสรและบอร์ดบริหาร ตราบใดที่พวกเขามีบางอย่างที่ต้องการจะประกาศออกไป ผมแน่ใจว่ายังไงสโมสรก็ต้องมีการประกาศเรื่องนี้อยู่ดีณเวลานี้เรื่องนั้นไม่ได้ส่งผลต่อการเตรียมทีมของเราในเกมวันอังคารหรือในเกมวันเสาร์หน้า เราตระหนักดีว่ายังเหลืออีกหกเกมที่จะต้องพยายามเก็บแต้มให้ได้มากที่สุดและอาจจะได้เห็นทีมอื่นทำแต้มหล่นบ้าง มันเป็นเรื่องของความสม่ำเสมอและทีมที่จะสามารถคว้าอันดับสี่ได้จะต้องเป็นทีมที่มีความมุ่งมั่นมากที่สุดเท่านั้น บรูโน่ แฟร์นันด์กองกลางคนสำคัญของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอเรื่องต้องให้ต้องสะดุ้งเล็กน้อยเมื่อขับรถประสบอุบัติเหตุแต่ไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆสำนักข่าว พี เอ รายงานว่าบรูโน่ แฟร์นันด์กองกลางทีมชาติโปรตุเกสของแมนยูไนเต็ดประสบอุบัติเหตุขับรถชนเมื่อวันจันทร์ รถได้รับความเสียหายมากพอสมควรแต่ทั้งตัวนักเตะและคู่กรณีไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บรุนแรงจากเหตุการณ์ครั้งนี้ คาดการณ์ว่าหลังจากบรูโน่เคลียร์ปัญหานี้เรียบร้อยก็จะมุ่งหน้าไปสนามซ้อมแคริงตันเพื่อลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมคนอื่นได้ตามปกติโดยมีโปรแกรมใหญ่รออยู่เป็นศึกพรีเมียร์ลีกนัดแดงเดือดที่แอนฟิลด์จะออกไปเยือนลิเวอร์พูลวันอังคาร ส่วนแมนยูไนเต็ดคว้าชัยชนะเหนือนอริช สามสอง เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาปลุกความหวังในการลุ้นอันดับสี่พื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกอีกครั้งหลังจากคู่แข่งทั้งสเปอร์และอาร์เซนอลต่างสะดุดแพ้ในวันเดียวกัน และเวสต์แฮมก็ไม่ชนะเกมวันอาทิตย์ ราฟ รังนิกเฮดโค้ชของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเผยบรูโน่ แฟร์นันด์ไม่มีปัญหาเรื่องการบาดเจ็บหลังประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ บรูโน่เกิดอุบัติเหตุรถชนระหว่างการเดินทางมาสนามซ้อมแคริงตันเมื่อวันจันทร์ รถได้รับความเสียหายแต่กองกลางทีมชาติโปรตุเกสไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆสามารถลงซ้อมกับทีมได้และจะเป็นหนึ่งในขุนพลเกมเยือนลิเวอร์พูลวันอังคารนี้แน่นอน เขาซ้อมกับทีมแล้วอุบัติเหตุเกิดขึ้นระหว่างมาแคริงตันแต่เท่าที่ผมรู้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ เขาซ้อมกับทีมเขาโอเคและจะโอเคสำหรับวันพรุ่งนี้ ราฟ รังนิกยังพูดถึงสภาพลูกทีมคนอื่นว่าลาเฟวารานยังไม่สามารถซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้และในรายอื่นๆไม่มีการเปลี่ยนแปลง วารานไม่ได้ซ้อมกับทีมเขาอยู่ในสนามกับโค้ชกายภาพส่วนอาการบาดเจ็บคนอื่นเรามีสถานการณ์เดิมที่เรามีสองนัดหลังสุด ราฟ รังนิกกล่าว มีรายงานว่าโรบิน ฟานเพอร์ซี่อดีตกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมปฏิเสธการกลับคืนถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในฐานะสตาฟโค้ชของเอริกเทนฮากว่าที่ผู้จัดการทีมคนใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้ อดีตดาวยิงอาร์เซนอลและทีมปีศาจแดงชุดที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งสุดท้ายเมื่อปี สองพันสิบสาม ตกเป็นข่าวถูกทาบทามให้มาเป็นทีมงานของเทนฮากพร้อมด้วยสตีฟแมคคาเรนและเรเน่มิลเลสตีนซึ่งทั้งคู่เคยเป็นมือขวาของเซอร์เล็กเฟอร์กูสันมาก่อนด้วย อย่างไรก็ตามจากการรายงานของเดลิเมลระบุฟานเพอร์ซี่เตรียมจะปฏิเสธงานนี้เนื่องจากต้องการที่จะทำงานอยู่ในฮอลแลนด์กับครอบครัวต่อไป โดยปัจจุบันเจ้าตัวรับหน้าที่เป็นโค้ชกองหน้าให้กับสโมสรเฟเยนูร์ด นอกจากนี้ยังมีข่าวว่าเทนฮากมีแผนเตรียมดึงมิเชลฟานเดอร์แกกผู้ช่วยของเขาที่อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมาช่วยงานที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในซีซั่นหน้าด้วย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใช้เวลา สอง ปีในการตามตื้อดอร์ทมุนด์กว่าจะกระชากเจดอนซานโชมาร่วมทีมได้เมื่อซัมเมอร์ สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยค่าตัว เจ็ดสิบสาม ล้านปอนด์เพื่อเติมเต็มแนวรุกของโอเลกุนนาร์โซชาและความคาดหวังของแฟนที่ไม่ต้องมาเห็นเกมรุกเอียงซ้ายอีกต่อไป อย่างไรก็ดีมันก็กลับเข้าสู่อีหรอบเดิมเมื่อซานโชดูท่าจะได้ลงเล่นทางซ้ายมากกว่าขวาเสียอีกในฤดูกาลนี้ด้วยจำนวน ยี่สิบห้าต่อเจ็ด นัดและกองหน้าต่ำอีกอย่างละนัด อย่างไรก็ดีที่มาที่ไปของการที่เขาต้องมาเล่นตำแหน่งที่ผิดไปจากความคาดหวังนั้นเป็นเพราะช่วงหนึ่งปีที่แมนยูเลือกจะไม่จ่ายค่าตัวตามคำขอของดอร์ทมุนด์และรออีกหนึ่งปีให้หลังเพื่อประหยัดเงินไปราวๆอีก สี่สิบ ล้านปอนด์ โดยฤดูกาล สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ ซานโชลงเล่นให้กับดอร์ทมุนด์ฝั่งขวาเป็นหลักสลับกับหน้าต่ำและได้ออกสตาร์ทฝั่งซ้ายเพียงไม่ถึง สิบ นัดเท่านั้นและเขาก็จบฤดูกาลด้วยการทำไปร่วม ยี่สิบ ประตูกับอีก ยี่สิบ แอสซิสต์ อย่างไรก็ดีในซัมเมอร์ สองพันยี่สิบ อัชราฟ ฮาคิมีย้ายไปปารีสแซงต์แชร์แมงสวนทางกับโทมัสมูริเย่โดยทั้งสองเป็นผู้เล่นที่แตกต่างกันอย่างมากและมันก็ส่งผลโดยตรงต่อฟอร์มของซานโชทำให้เราต้องรอรุ้นประตูแรกของเขาในฤดูกาลดังกล่าวนานกว่า สี่ เดือน ท้ายที่สุดภายใต้การทำทีมของลูเซียงฟาฟและเอดินทอซิสพวกเขาจึงต้องโยกซานโชไปทางซ้ายเพื่อประสานงานกับราฟาเอลเกเรโรฟูลแบ็กจอมบุกชาวโปรตุเกสทำให้ฟอร์มของเขาดูดีขึ้นมากโข มันชัดเจนขึ้นมาเลยทีเดียวว่าซานโชไม่ใช่ปีกความเร็วสูงแต่เขาเป็นตัวจบสกอร์และเป็นเพลย์เมคเกอร์ที่อาศัยประโยชน์จากการเติมสูงของฟูลแบ็กที่เขาไม่ได้รับมันมากนักตอนเล่นให้กับมูริเย่ซึ่งเล่นเกมรับเป็นหลัก กับแมนยูไนเต็ดเขาถูกปรับมาเล่นแทนที่แรชฟอร์ดซึ่งอยู่ระหว่างการฟื้นตัวผ่าตัดหัวไหล่ทางด้านซ้ายและได้โอกาสปรับมาเล่นทางขวาบ้างเมื่อมีโอกาสแต่ก็อย่างที่รู้กันอารอนวานบิสซาก้าไม่ใช่แบ็คขวาที่โดดเด่นเรื่องการเติมเกมรุกบ่อยครั้งซานโชจึงต้องถอยลงมาเล่นรับบอลต่ำกว่าที่เคยเล่นในเยอรมัน กับดาโลก็ไม่ต่างกันเมื่ออดีตแบ็คของปอร์โต้มักจะเติมขึ้นมาตัดเข้าในมากกว่าที่จะถ่างเกมรับของผู้เล่นฝ่ายตรงข้าม เพื่อเปิดทางให้ซานโชได้มีพื้นที่เล่นมากขึ้น ในขณะเมื่อเล่นกับลุคชอ ทั้งสองคนดูจะเข้าขากันมากกว่า จากการที่ชอมักจะเติมมาจนเกือบสุดเส้น และผ่านบอลให้เขาในพื้นที่อันตรายไปพร้อมๆกับทำตัวให้ว่าง เพื่อรอโอกาสจู่โจมนั่นเอง ท้ายที่สุดแล้วแมนยูต้องการฟูลแบ็กทางขวาคนใหม่ หรือไม่ก็ตัวรุกเพิ่มอีกคนอยู่ดี ไม่ว่าจะมีหรือไม่มีซานโชก็ตาม ดังนั้นอนาคตเราคงได้เห็นเขาออกสตาร์ททางเคมซ้ายเหมือนเดิม หรือคอยสลับตำแหน่งกัน ระหว่างที่เป็นอยู่ในตอนนี้ไม่มีเปลี่ยนแปลงนั่นแหละ